สวัสดีค่ะ พบกับ Jingle Bell in the ยู เค นะคะ วันนี้จะมาเปิด เปิดซองนะคะ ไม่ใช่เปิดกล่องนะคะ ได้มาจาก Amazon นะคะ เดี๋ยวไปดูด้วยกันนะคะว่าข้างในมีอะไรนะคะ โอ๊ย <laughs> เหนียวติดมือ นี่นะคะ เอ่อ นี่ค่ะ มันคือเขาเรียกอะไรอ่ะ จะว่าขาตั้งกล้องก็ก็ใช่นะ แต่เขาเรียกอีกแบบหนึ่งอ่ะว่าเออ tripod อะไรสักอย่างนี่แหละนะคะ นี่ค่ะ หน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ อันนี้ก็จะใช้ได้ทั้งกล้องแล้วก็อุปกรณ์มือถือนะคะ ใช้ได้ทั้งสองอย่างนะคะ ราคาประมาณเอ่อยี่สิบเจ็ดปอนด์นะคะ คิดเป็นเงินไทยก็ประมาณราวๆพันสองร้อยกว่าบาทนะคะ มันกระทัดรัดดีอ่ะ ชอบนะ อันที่มีอยู่มันใหญ่มาก เวลาพกไปไหนอ่ะลำบากอ่ะ เพราะว่ามันยัดใส่กระเป๋าแล้วมันแบบ มันเถอะทะนะคะ ปกติก็ไม่ค่อยได้ใช้ขาตั้งกล้องนะ ยกเว้นอยู่แบบอยู่บ้านอะไรเงี้ย เวลาเดินออกไปข้างนอก เวลาเราจะถ่ายอายเขาอะ เพราะว่ามันใหญ่ <laughs> เดี๋ยวเราแกะดูเนาะ แล้วก็จะลองให้ดูค่ะ คือเห็นพี่คนนึงเขาเขาใช้เนาะ เราก็แบบส่งข้อความไปถามว่าใช้รุ่นไหนอะไรประมาณเนี้ย พอดีเราแบบเอออยากได้ เราก็ไม่รู้ว่าเออมันเรียกว่ายังไงอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวนะ ใช้เวลาแกะหน่อย ต้องขอบคุณพี่จ๋านะคะ ช่อง Love You Family นะคะ ที่ให้ข้อมูลแล้วก็แนะนำนะคะว่ายี่ห้ออะไรเนาะ นี่ค่ะ มันก็จะเป็นประมาณนี้ทุกคน มันไม่ได้ คือมันเขาเรียกอะไรหด ไม่ใช่หด <laughs> เขาเรียกว่าเออมันแบบหมุนเหรอ มันงอได้เนาะ เออเนี่ยค่ะ มันงอได้ แล้วแต่แบบ แบบว่า เออ พูด พูดมั่วเลยนะคะ เดี๋ยวนี้ <laughs> แล้วแต่ เออมันก็หมุนตามที่เราเออหมุนไปด้านไหน ไปได้หมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะฝั่งซ้ายฝั่งขวา ชี้ขึ้นฟ้า ชี้ลงข้างล่างนะคะ มันแบบได้หมดเลยนะ อันนี้ไม่รู้ว่ามันจะหลุดไหมนะคะ ถ้าใช้เป็นนานๆนะคะ มันดีตรงที่ว่า มันหมุนได้อะค่ะ อันที่เรามีอยู่อะคือมันเป็นตรงๆอะมันจับหมุนเบี้ยวซ้ายเบี้ยวขวาไม่ได้นะคะ อันนี้น่าจะเป็นเขาเรียกแท่นเหรอ เป็นตัวจับนะคะ อันนี้ก็ แกะเลยแล้วกัน อันนี้น่าจะเป็นฐานรอง อันนี้น่าจะใช้เวลาเราแบบใช้สำหรับกล้องนะคะ ใช้มือถือพูดผิดนะคะ เป็นฐานรองของมือถือ ถ้ากล้องนี่น่าจะถอดถอดอันนี้ออกเนาะ อันนี้เราก็ จะหมุน ยังไงอะ <laughs> ก็เก่งซะด้วยนะ <laughs> ทำ ใช่ไหมเออเดี๋ยวเราเอามือถือมาใส่นะคะ อ๋อ มัน <laughs> มันดึง มันรูดได้ด้วย เราก็ เอ้า แล้วมันจะเกาะยังไงอะไรอย่างเงี้ยเนาะ นี่นะคะ จะประมาณนี้ เนี่ยค่ะ อันนี้ใช้ iPhone น่าจะ ใช้ได้หลายๆรุ่นแหละเนาะ แล้วแต่ขนาด เพราะว่าตัวเนี้ยมันมันเลื่อนได้นะคะ น่าจะใช้ได้ทุกยี่ห้อแหละ อืม มีกี่ปุ่มอะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า นะคะ มีเก้าระดับเลย แล้วแต่เราจะปรับว่าให้แบบ เอ่อ ขนาดไหนอะไรเงี้ยเนาะ อันที่มีอยู่นะ เออ ขามันยาวมากนะคะ แล้วก็แบบ มันปรับไม่ได้สัดส่วน ตามที่เราต้องการน่ะเนาะ บางทีเรา เราอยากได้มุมแบบ เอียงซ้าย เอียงขวาหน่อย มันก็แบบ มันต้องเอียงเท่าๆกันน่ะเนาะ เข้าใจไหม อันนี้ก็นี่นะคะ มารีวิวให้ดูนะคะ การใช้งานมันก็ เหมือนแบบ เวลาเรา adventure อะไรเงี้ย เวลาเราอยากถ่ายตรงแบบธรรมชาติอะไรอย่างนี้เนาะ อยากได้มุมสวยๆ แต่ว่าหาที่ตั้งกล้องไม่ได้นะคะ เพราะว่าที่มันก็แบบเขาเรียกอะไร มัน มันลาดมันชันนะคะ หรือว่าเป็นแบบขรุขระอะไรเงี้ย สมมติถ้ามันมีเขาเรียกอะไร อยากถ่ายใกล้ๆต้นไม้เนาะ แต่ไม่มีมุมอย่างเงี้ย เราก็ สามารถเอาเนี้ยไปเกาะกับ เกาะกับกิ่งไม้อะไรก็ได้นะคะ แล้วก็แบบ เออ พันๆอย่างเงี้ย เขาเรียกอะไรอะ พันกับกิ่งไม้นะคะ เนี่ยค่ะ มันก็จะแบบ มันก็จะได้นะ อันนี้คือทำแบบให้เป็นตัวอย่างนะคะ เกาะกับกิ่งไม้ก็ได้นะคะ แล้วก็ถ่ายนะคะ ก็ ก็ดีนะคะ อันนี้มันก็จะโยกเยกหน่อยนะคะ เพราะว่าเกาะกับแขนนะคะ อันนี้ก็มารีวิวให้ดูเนาะว่ามันพิเศษกว่าไม้ selfiestick ยังไงนะคะ อันนี้คือมันแบบม้วนได้นะคะ จะพูดว่าไงอะม้วนเหรอแบบหักๆได้นะคะ <laughs> ถ้าพูดผิดก็ขออภัยนะคะ ก็ลองไปหาซื้อมาใช้ดูนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบหรือว่าอยากลองนะคะ ก็เลือกอันที่เหมาะกับการใช้งานของเราอะเนาะ อืม ชอบตรงที่ว่ามันมีขนาดแบบกระทัดรัดดีนะคะ เนาะ ใส่กระเป๋ากางเกงก็ได้อะไรเงี้ย เออ อันนี้ไม่ ไม่ ถ้าไม่ใช้ก็เอาออกก่อนเนาะ เวลาเราพกจะได้สะดวกนะคะ อันนี้ก็จะเป็นกล้องเนาะ แต่กล้องเรามันรู้สึกขนาดใหญ่เนาะ แต่ยังไงก็เดี๋ยวจะลอง ลองใช้ดูว่ามันจะได้ไหมกับกล้องของเรานะคะ แต่อันนี้ก็ซื้อมาใช้สำหรับมือถือโดยเฉพาะนะคะ นี่ขนาดเล็กนะคะ ไม่แน่ใจว่าความยาวเท่าไหร่ สาม สามนิ้วกว่าเองมั้งเนี่ย ประมาณนี้เนาะ นี่ค่ะ คลิปนี้ไม่มีอะไรมากนะคะ มารีวิว ขาตั้งกล้องให้ชมนะคะ เขาเรียกว่า tripod อะไรนี่แหละ เดี๋ยวจะขึ้นไว้ให้นะคะคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวพบกันคลิปวิดีโอหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ เดี๋ยวจะมาลอง sample ให้ดูนะคะ ว่ามันจะ work หรือเปล่านะคะ เดี๋ยวเราจะเกาะกับ เอ่อ เขาเรียกอะไรอ่ะ รั้วนะคะ เกาะกับรั้วนะ นี่นะคะ เราก็จะ สมมุติเราจะถ่ายกุหลาบนี้เนาะ <laughs> อ้าว เห็นคนเลย <laughs> เห็นคนถ่ายนะคะ สมมติจะถ่ายกุหลาบเนาะ เออ เราก็แบบเกาะกับอันนี้ไว้นะคะ โอเคนะ หรือว่าจะเกาะ เกาะกับอันนี้นะคะ มุมที่เราแบบต้องการแบบเออสูงๆอะไรอย่างเงี้ย สมมุติมุมนี้นะคะ ก็จะเกาะข้างบน เราก็ปรับได้นะคะ ตามชอบเลย มันก็จะเออเกาะได้ทุกที่นะคะ ที่เราต้องการนะคะ โอเค ขอบคุณที่รับชมนะคะ บ๊ายบาย